สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อาร์มกับรายการคู่หูดูแลรถขุด คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบำรุงรักษา sprocket หรือว่าสเตอร์รถขุดนะครับ ในส่วนของ sprocket นะครับก็มีส่วนสำคัญนะครับก็คือทำหน้าที่นะครับ ขับนะครับเคลื่อนเดินหน้าถอยหลัง ในส่วนของตัวรถขุดนะครับ ชิ้นส่วนตรงนี้นะครับ ใช้งานไปนะครับจะมีการสึกหรอนะครับ ของตัว sprocket ตรงนี้นะครับ ส่วนที่จะทำให้สึกหรอเร็วนะครับก็คือตัว ตัว track ตัวนี้นะครับของตัวรถขุด ถ้าเราปรับตั้งตึงเกินไปก็จะทำให้สึกหรอเร็วเหมือนกันหรือว่าหย่อนเกินไปก็จะทำให้ ตัว ขอบด้านข้างของ sprocket เนี่ยนะครับสึกหรอเร็วเหมือนกันนะครับ ดังนั้น การปรับตั้งก็คือให้เรายกรถให้ลอยขึ้นนะครับให้ track ฝั่งนี้ลอยขึ้นจากพื้นนะครับแล้วก็วัดระยะจากลูกกลิ้งแล้วก็ใบ track เนี่ยนะครับ ระยะก็ตามคู่มือกำหนดเลยครับก็คือ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบมิลลิเมตรนะครับในส่วนนี้นะครับ อีกส่วนสำคัญก็คือ นะครับการปรับตั้งจุดปรับตั้งก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเราคลายฝาปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว กระบอกอัดจาระบีอัดเร่งจาระบีนะครับเพื่อตึง track ตัวเร่ง track ให้ดันตัว track ออกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้ามีการใช้งานในพื้นที่ที่มีโคลนมากนะครับหลังจากใช้งานเสร็จแล้วเราจะต้องทำความสะอาด ทุกครั้งนะครับให้สะอาดเอี่ยมเลยเพราะว่าพวกดินโคลนทรายต่างๆนะครับก็จะมา ส่งผลนะครับส่งผลให้เป็นเหมือนกระดาษทรายส่วนหนึ่งนะครับมาขัดพวกหน้าสัมผัสตรงนี้ให้ชิ้นส่วนสัมผัสกันเนี่ยสึกหรอเร็วขึ้นนะครับ ดังนั้นวิธีการบำรุงรักษาเราจะต้องทำ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อ ยืดอายุการใช้งานและให้มีประสิทธิภาพในการใช้งานของตัวชุดช่วงล่างได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าจะมีประโยชน์กับผู้ใช้งานรถขุดทุกท่านนะครับ หากใครมีข้อสงสัย คำถามสามารถส่งมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องสยามคูโบต้าด้วยครับสำหรับวันนี้ ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ